และวันนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่าง โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคม จังหวัดชัยภูมิ พบกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ โรงเรียนใดจะผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นโรงเรียนต่อไป
เหมือนข้าวคอยเคียว
โอ้โห ข้าวคอยเคียว ไปพบกับโชว์ของโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจังหวัดชัยภูมิกับบทเพลงเหมือนข้าวคอยเคียวค่ะ
ทิวทัศน์สวยรวยป่ามีช้างลาย ดอกไม้งามลือน้ำวีรบุรุษ สุดยอดผ้าไหม พระใหญ่สมัยทวารวดี สง่าราศีคำขวัญของชัยภูมิ
ชัยภูมิบ้านน้องนี่ต้นน้ำซี่อาบไหลอายเอ้ยสาวบ้านนาคือทอดอายน้ำตาไหลย่อยหยาบยาง สร้างมาตัวนางนองให้ข้องอายบ่ตาวมาน้องนี่นะคือจังเข่าคอยเคี้ยวถ้าอายเกี่ยวมาตัดตนเด้อายเอ้ย ได้ยินไหม พี่ เสียงนี้ คือสาวบ้านนา พร่ำเรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอย คอยเช้า คอยเย็นไม่เห็น สักหน่อย ปีเคลื่อน เดือนครอย รักเอ๋ยมาลอยรักเอ๋ยมาลอยแรมไกล อีกเมื่อไร รักจะคืนรื่นรม ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริงร งอม พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ้ยรวงทองต้องร้างคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคียวน้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับ เถิดนา สาวบ้านนา ยังคอย ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริงระงอม พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ้ยรวงทองต้องร้างคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคียวน้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับ เถิดนา สาวบ้านนา ยังคอย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยงามมากเลยเข้าแถวเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเพ็ญศินีพลประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมค่ะ
เฮ้ย โรงเรียนนั้นก็มุกนี้ก็มุก
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 14 ค่ะ
นั่น
14
โอ้พี่นุชไทยเก่งพี่นุชบอกว่าน้องคนที่ร้องเนี่ยไม่น่าเกิน14ตื่นเต้นไหมคะ
เท่าไหร่คะ เอาวันนี้ค่ะ อยากถามนิดนึง
เต้น
รายการของเราทางทีวีกับได้มาจริง ๆ ในวันนี้เนี่ยมันแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันค่ะ
ยังไง
ก็วันนี้ได้มาสัมผัสจริงค่ะแต่ดูในจอไม่ได้มาสัมผัสจริงค่ะ
นี่ ไม่รู้จะถาม อ้าวเป็นไงก็น้องเขาตอบแล้วจุ๋ยว่าไง
แม่นี่ถ้ารุ่นเดียวกันนะ แล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะรู้ว่าได้มารายการชิงช้าสวรรค์คะ
ค่ะ
ก็ซ้อมทุกเย็นค่ะ
อือหือ
อยู่โรงเรียนก็ซ้อมทุกเย็นเลยค่ะ
ซ้อมทุกเย็น
นานไหมคะนานไหม
ค่ะ 1 เดือนค่ะ
1 เดือน
ค่ะ
ให้ขอกำลังใจพี่น้องชาวอีสาน ทุกคนเลย
ค่ะหนูก็ขอกำลังใจนะคะจากชาวอีสานทุกคนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะกำลังใจให้ค่ะแล้วขอเชิญโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการนะคะขึ้นบนเวทีค่ะ
ค่ะ